ตอนนี้พี่เนทและทีมงานอยู่แอฟริกา เอวาเลยจะมายึดสตูและเป็นบอสใหญ่1วัน เริ่มแรกเราจะเล่นเกมกีฬาสี เราจะแบ่งเป็น2ทีม ทีมสีม่วงและทีมสีชมพู แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด เอวาขึ้นชื่อว่าสายเปย์สักอย่าง วันนี้จัดเต็ม 100% ให้พนักงานทุกคน ทั้งจ้างช่างตัดผม หมอนวดเพื่อให้ทีมงานผ่อนคลาย และอาหารกินได้ไม่อั้นแบบบุฟเฟ่ต์และที่พีคสุดคือเอวาได้เตรียมกล่องบ่นพี่เนทโดยที่ทุกคนจะบอกความในใจกับบอสเก่าได้โดยไม่ต้องกลัวโดนด่าก่อนดูอย่าลืมกดติดตามช่องเอวาให้ถึง3ล้าน sub เพื่อที่เอวาจะได้เปย์ทีมงานแบบนี้ต่อไป วันนี้จะสนุกและมันแค่ไหน พร้อมแล้วไปดูเกมแรกกันเลยค่ะ เกมแรกก็คือเกมวิ่งคาบหลอด ทั้ง2ทีมจะต้องเลือกคนมา7คน กติกาคือทุกคนจะต้องเอาปากหนีบหลอดแล้ววิ่งไปใส่ในขวดให้ได้ครบทุกคน ทีมไหนได้ครบ7คนก่อน ทีมนั้นชนะไปเลย
เกมแรกเอาหลอดมาคาบที่จมูกใช่ไหมเราจะเอาพิมพ์เสนไปป้ายหลอดทีมตรงข้ามไว้
เพราะมันไม่มีกฎไง
ใช่
กรรมการไม่พูดกฎอะไรเลยกรรมการแค่บอกทำยังไงก็ได้แค่ถึงก่อนแล้วก็ส่งตัวได้
กรรมการไม่ได้บอก ใช่ ถูกต้อง
โอเค เงียบเดี๋ยวเขาได้ยินเดี๋ยวเขาได้ยิน
เขาวางแผนอะไรก่อนเขาวางแผน
ใช่ จะเอายาหม่องอะมาทาที่จมูก
เพื่ออะไร
เพื่ออะไรก็ไม่รู้ อ๋อให้มันติด ยาหม่องมันจะช่วยให้มันติด
เขาทาพิมเสนเราแค่เช็ดเหงื่อออก
ใช่ ไม่ต้องใช้มาก
แล้วก็คิดว่ายังไงก็ชนะเพราะว่าไม่โกงเว้ย
สีชมพูสู้สู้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 สู้สู้สีม่วง มาเว้ยมาเว้ย
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ ก็คนมันเก่งอ่ะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้อาซันได้โกนหนวดมาเรายังมีตั้ง2เกมยังไงก็ชนะ ทีมที่ชนะนะคะคือทีมสีชมพู
เกมง่ายๆยังไม่ชนะเลย
คือเราวางแผนมาแล้วว่าเกมนี้ง่ายให้สีชมพูไปก่อน1แต้มเดี๋ยวเขาจะเสียขวัญ
คิดไว้แล้วคนอะไรวางแผนให้ตัวเองแพ้
เกมที่ 2 เกมชักเขยอทั้ง 2 ทีมจะต้องเลือกผู้แข็งแกร่งมา 10 คน ทีมไหนดึงเชือกทีมตรงข้ามมาอยู่ในฝั่งตนเองได้ก่อน เป็นฝ่ายชนะ
เกมต่อไปเกมชักเขยอจูนได้ train มาแล้วค่ะ มีแต่ผู้ชายทั้งนั้นแต่มีหญิงหนึ่งเดียว แต่แผนเดี๋ยวผู้ชายเขาจะเป็นคนวางแผนกันเองว่ามันต้องทำยังไงบ้าง
ต้องเอ็นเลย
ต้อง
ย่อตัวเราจะใช้คนแรงเยอะให้อยู่ข้างหน้า แล้วก็มีสัก1 ถึง 2 คนที่แรงเยอะอยู่ข้างหลังเพราะแรงเยอะอยู่ข้างหน้ามันมีแรงดึงข้างหน้าอยู่
ก็คือคนแรงเยอะอยู่ข้างหน้า แล้วก็มีคนตัวใหญ่ถ่วงอยู่ข้างหลัง
พอได้ยินเสียงปี๊บแล้วก็
1
แค่
ผู้ไก่รอด
อันนี้เราจะสลับเป็นผู้หญิงยืนก่อนแล้วก็ผู้ชายสลับซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้ก็คือสลับฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
แล้วก็เป็นชายหญิง
ใช่แล้ว
ผู้หญิงถนัดอยู่แล้วผู้หญิงถนัดแล้ว
ถ้าเกิดเราไม่ได้เอนหลังใช่ไหมครับเราจะใช้แรงจากการดึง เราใช้แขนใช้ไหล่ถ้าเราเอนเราจะยืนให้นิ่งๆเราใช้น้ำหนักเราดึงแทนการดึงอย่างนี้มันจะแต่ถ้าทำอย่างนี้จะเป็นการ
รู้แล้วว่าทีมเรามีข้อได้เปรียบอะไรนะคะคือเราฉลาด
1 2 3
3 2 1
เขาดูภูมิใจนะที่ชนะผู้หญิงขนาดนี้เขาดูภูมิใจนะ
เกมต่อไปเราบอกเลยเรามาจริงตอนนี้1-1แต่ยังมีเวลาตัดสินอีกเกมหนึ่งที่จะตัดสินว่าใครชนะหรือแพ้จริงๆไป และเกมสุดท้ายเกมเทแป้งทั้งสองทีมจะต้องเลือกคนมา7คนที่คิดว่าจะดวงดีและนั่งเรียงกันเป็นแถวทุกคนจะต้องปิดตาและเทแป้งส่งต่อให้คนข้างหลังทีมไหนเหลือแป้งเยอะที่สุดทีมนั้นชนะไปเลย
แต่ว่าเพื่อนอยู่ข้างหลังใช่ไหมเพื่อนเอาจานรองอย่างนี้เลย
คิดว่ามันน่าจะแบบอย่างนี้แล้วก็แบบเรียงลำดับส่วนสูงอะตอนที่
ใช่ต้องสูงต้องเรียง
จูเนียร์ต้องอยู่คนแรก
ใช่เพราะจูเนียร์สูง
ตอนเทอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยว
ใช่ตอนเทงอจานออกมา
เดี๋ยวเทเอง พับจานแล้วก็
ทีมชมพูเราพร้อมไหมสำหรับเกมสุดท้ายเราเจอชัยชนะกลับมานะคะ
แล้วทริคของเราคืออะไรอ่ะ
จับนี่ปุ๊บก็อย่างนี้ก็อย่างนี้ แต่มาแล้วหน้าแบบนี้เข้าใจปะ ก็อย่างเงี้ย
โอเค
เทคนิคคือตอนที่เราโยนถ้าเราทำอย่างเงี้ยปุ้มเนี่ยมันจะมีการฟุ้งแต่ถ้าเราหักจานให้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอย่างนี้ หักให้มันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะ ลงมา
คนที่ต่อข้างหลังนี่คือติดหัวเลยปะคิดว่าติดหัว
จะได้รู้เลยว่า
ติดอยู่ว่าใกล้แล้วอ่ะ
โอเค
เย้
แกไม่รอดแน่
เกมที่3
สีม่วงหมดแล้วสีม่วงสีม่วงหมดแล้วสีม่วงหมดแล้วสีม่วงหมดแล้ว
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
I believe I can fly.
มาแล้วมาแล้ว1 2 3ของเราเปอร์เซ็นต์น้อยมากจากการหกของเขา
มา
ไป
ไป
ไอ้หกแล้ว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 
แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ เราทำดีที่สุดแล้ว สีม่วงค่ะสีชมพูมีคำถามอยากถามค่ะสตาร์ถามเลยค่ะ
ไม่แต่ว่าพวกฝั่งนี้เสร็จเร็วกว่าเยอะเลยนะครับ
กติกาคือปริมาณที่เยอะไม่ใช่หรอ
มาดู ชาวเน็ตพิจารณาว่าใครเยอะกว่ากันนะคะ เราต้องยอมเขาแล้วแหละเพราะว่าเขาเลอะน้อยกว่าเราเยอะมาก
หลักฐานมาโดโด ทีมที่ชนะนะคะได้แก่ทีมสีม่วงค่ะ
แต่ไม่ได้หมดแค่นี้นะคะกับคลิปไล่พี่เนทออกจากบริษัทนะคะบอกเลยเรามีแบบมากมายไก่กองมากกว่านี้เยอะนะคะเรามีกล่องนี้
เงิน5 ล้าน
ไม่ใช่เงิน5 ล้านนะคะแต่ว่ามันคือจะให้ทุกคนเขียนความในใจที่มีต่อพี่เนทที่ตอนนี้เขาได้จากลาออกไปแล้วนะคะเขียนข้อเสียของmymatenateนะคะลงไปในนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะอ่านกันนะคะไม่ต้องเขียนชื่อ
โอเค เขาจะร้องไห้ไหมคะเขาอ่านแล้ว
เขาดูคลิปนี้ก็จะเหมือนใน
เขาอย่าร้องไห้นะตัวเอง
งาบไปกินแล้ว
โดนสิงโตงาบแล้วนะคะกับทีมไปแอฟริกานะคะแล้วก็เราจะอ่านนะคะพร้อมไหมคะทุกคน ใครหิวบ้างยกมือขึ้น เลย
ว้าวโตเกียวผลไม้แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวว้าวมีคนเร็วนะคะ
อร่อยนะกาแฟ
เพราะใคร
บอสใหม่นี่เสื้อ
นี่ร้านเนี่ย
ออกไปอ่ะ
ทุกคนรู้ใช่ไหมว่ามีอย่างหนึ่งที่พี่เนยเกลียดที่สุดคือการเข้าห้องโดยไม่ขอวันนี้ทุกคนจะไปกินในห้องออฟฟิศพี่เนย ไม่ต้องขอก่อนเพราะเขาไม่อยู่เพราะเขาโดนไล่ออกไปแล้ว
เอางี้ป้าเอาดึงคำว่าเคาะได้ออกเลยบอกว่าไม่ต้องมีเลยเปิดประตูเลย
ว่าใครอยากเปิดอะไรเปิดได้เลยไม่ต้องขออนุญาตอะไรทั้งนั้นนะคะ
รู้ไหมเป็นความฝันมากที่จูนจะได้เข้าไปกินข้าวในห้องเนทเพราะไม่เคยเลย
ใช่
แล้วอยากรู้
ต้องแบบเคาะแล้วก็ต้องรอบางทีก็แบบไม่ว่างไม่ต้องเข้ามาขอ5 นาทีก่อนรู้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคือวันที่เราจะได้อิสระสักทีนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเข้าไปกินในห้องออฟฟิศพี่เนทได้เลยค่ะ เคาะได้อะไรคุณนาธาน มันได้อยู่แล้วมันไม่ต้องเคาะเดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะมีห้องดูหนังแล้วตรงนี้ก็จะแบบเดี๋ยวข้างหน้าก็จะเรียงเป็นโต๊ะทานข้าวแบบเหมือนในพระราชวังอะทุกคนจะกินข้าวพร้อมกันนะคะ 30-40 คนแล้วก็ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ
เขียนจดหมายความในใจไว้ในกล่องโดยไม่ต้องเขียนชื่อได้เลย
คลิปนี้นะคะบอกแล้วว่ามีช่างตัดผมใช่ไหม
ใช่ครับ
รู้ไหมเป็นใครเห็นไหมอำหันไปดูข้างหลังมีช่างตัดผมไหมคะอ่ะลองมองก่อนภายใน3 2 1ถ้าไม่มีคนที่ตัดก็คือเอวาค่ะ
ผมก็ไม่ขึ้นอีกแล้ว ลองที่ฟ้าก่อนก็ได้ครับ อุ้ยไอ้ฟ้า
อุ้ยอุ้ย
เอามันจะโกงทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ ขนาดนี้ก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่จริงๆเรามีช่างตัดผมแล้วบอกก่อนนะว่าช่างคนนี้เป็นคนเดียวที่พี่เนทตัด อันนี้พูดเลย คือไม่ได้แบบอยากโปรโมทเกินจริงแต่พี่เนทตัดแค่คนนี้คนเดียวจริง ๆนะคะร้านชื่ออัปเกรดนะคะ แล้วก็ช่างตัดผมก็คือพี่ฟิล์มค่ะ อยู่ตรงนี้แล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่ฟิล์มแล้วร้านของพี่ฟิล์มอยู่แถวไหนเหรอคะร้าน
อยู่ห้างพาราไดซ์ศรีนครินทร์ครับ
มีช่องทางการติดต่อยังไงไหมคะ
เพจ Facebook ก็จะเป็นอัปเกรด Hair Studio ครับ
อัปเกรด Hair Studio
ใช่แล้วก็จะมีช่องทาง TikTok ของผมก็จะเป็นฟิล์ม Barber Shop
ไปกดติดตามกันเดี๋ยวเพราะพี่ฟิล์มน่ารักมากๆพี่ฟิล์มคือมาบริการพูดจริงคือมาให้ฟรีแล้วเอวาก็บอกแล้วด้วยว่าแบบไม่ได้อยากให้พี่ฟิล์มแบบรับค่าจ้างเพราะเหมือนพี่ฟิล์มเสียเวลามาแล้วก็ยังมาตัดผมให้คนในทีมอีกนะคะก็เกรงใจมากๆเลยก็ไปติดตามพี่ฟิล์มกันเยอะแล้วถ้าใครอยากตัดผมอยากรอแบบพี่เนทนะคะ บอกเลยว่ามีที่เดียวที่พี่เนทไปนะคะ คืออัปเกรดกับพี่ฟิล์มบาร์เบอร์พร้อมไหมคะพี่ฟิล์มวันนี้
พร้อมแล้วครับผม
ลุยเลยค่ะ
นี่นวดด้วย
โอ้โห
ปล่อยให้เขาไปใส่ผมไป
ที่ใฝ่ฝันมานานขอหนักๆเลยครับพี่
โอ้โห
และแล้วก็ถึงช่วงเวลาสำคัญนะคะ ทุกคนหลังจากที่ทุกคนได้ทานข้าวอย่างอร่อยอร่อยบางคนได้ตัดผมบางคนได้นวด และที่ตอนนี้คนยังไม่ครบนะคะเพราะบางคนก็ไปนวดแล้วก็ตัดผมอยู่ แต่ระหว่างที่ทุกคนรอเรามีกิจกรรมที่สนุกที่เราบอกกันว่าเราจะมีนั่นก็คืออ่านคำด่าพี่เนท มาดูกันว่าจริงๆแล้วนะคะในสตูดิโอนะคะมีคำอะไรที่อยากพูด แต่ว่าไม่เคยได้พูดกับ mymatenate นะคะมาดูกันเพราะตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วเราก็สามารถด่าเขาได้บุคคลนิรนามนะคะไม่มีชื่อนะคะ แต่ถ้าใครเป็นคนนั้นก็ยกมือได้เพราะถ้าถูกใจเดี๋ยวให้ติปนะคะ โอเค เนตดดังยูโรเองจ้า ยูโรเองจ้านี่นะคะ ข้อเสียแรกคือพี่เนทตดดังใครเห็นด้วยบ้าง อะไรนะ
ดังและเหม็นมากด้วย
ในกล่องนินทา mymatenate มีอะไรอีกโหอันนี้ยาวมาก อันนี้เขียนจริงๆอ่ะไอ้ดูขอบคุณบอสคนเก่าที่ให้โอกาสเราจนเราเก่งเพราะบอสคนเก่าไม่ค่อยคุยกับเรา และมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องไปซื้อของแปรผ้าห้า bye bye บอสเก่า ก็คือบอสไม่ค่อยคุยจนต้องเรียนรู้ที่จะเก่งเองใครเป็นคนเขียนอันนี้ยกมือขึ้น ไม่มีใครยอมรับอันต่อไปนะคะชอบสั่งงานแล้วเร่งชอบบ่นเวลานั่งเฉยๆทั้งที่ทำงานเสร็จแล้ว ใครเขียนใครเขียนพี่พาหรือเปล่า อาซาหรือเปล่าชอบอุ้ยอาซาหน้าตาดูมีพิรุธ อันต่อไปอันที่3ไม่เห็นเป็นแบบเอวาเลยรักพี่เอวา ที่บ่นไม่ยอมตรวจงานสักทียูโรบอย
โอ้ ยูโรแล้ว
อันต่อไป อ่านลายเก่าก่อนจ้าอย่าเอาแต่สั่งงานใหม่คลิกคลิ แล้วก็น่ายิ้มด้วยบอสเอวาน่ารักใจดีกับบอสเนทมากๆ
ป่านนี้จามอยู่ที่แอฟริกาแบบไม่หยุดไม่หย่อนแล้วเนี่ย
โอ้อันนี้น่าจะความในใจมีหลายหลายอันมาจากตัดต่อนะจากที่ดูเนี่ย อันนี้มีแค่3พยางค์แต่ได้ใจความตรวจคลิปช้า
แน่นอน
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า
ไม่ใช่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 
อุ้ยแต่ดูทุกคนดูผมทรงใหม่นะคะเพิ่งไปตัดมาเมื่อกี้เอ๊ะไม่ธรรมดาบอกแล้ว
เขียนไปแล้ว
นะไม่รู้จะตัดยังไง บอสใหม่เลี้ยงวันเดียวเท่ากับคุณที่เลี้ยงเราทั้งปี แล้วนี่นะคะคือคำดินทานนะคะของบอสเก่าของเราค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ มีสายโทรมาด้วยฮัลโหลสวัสดีครับยูโร ทำไมยูโรไม่มาครับวันนี้หักเงินเดือนนะ
ไม่สบายนะพี่จะโทรมาว่าพี่เนทให้พี่
โอเคทุกคนเงียบทุกคนเงียบมีหัวหน้าตัดต่ออยากว่า mymatenate บอสเก่าให้ทุกคนฟังโอเคยูโรอยากพูดอะไรพูดได้เลยครับวันนี้
คือตอนเช้าใช่ไหมพี่ว่าผมตื่นมาแล้วผมไม่สบายมาก ปวดหัวโลกหมุนเลย แล้วพี่เนทก็ทักมาบอกว่าเรื่องงานบอกว่าเนี่ยคลิปนี้เขาจะเอามาลงนะแต่ว่าผมบอกให้เขาตรวจคลิปมาเกือบจะเดือนแล้วพี่ว่าเขาไม่ยอมตรวจไม่ยอมมี feedback ให้ผมสักทีแล้วผมก็เลยงงอ้าวแล้วเราจะแก้ยังไงแล้วมันจะลงอยู่แล้วแล้วถ่ายเปิดก็ยังไม่ได้ถ่าย ก็เลยผมก็เลยน็อกไปเลยเมื่อเช้า
อ๋อน็อกเพราะว่าทำงานเสร็จไม่ทันด้วยแล้วบอสเก่าก็ไม่ยอมตรวจแล้วก็ไม่ช่วยด้วยไม่เห็นใจด้วยที่ไม่สบายใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้จริงครับ
แล้วยูโรได้เขียนอันนี้หรือเปล่าเขียนว่ายูโรบอยเขียนว่าขี้บ่นไม่ยอมตรวจงานสักทีใช่ของยูโรไหม
โทษทีผมไปเขียนตอนไหนโทษทีผมไปเขียนตอนไหน
หล่อนมีพิรุธ
โอเคค่ะยูโรขอให้ถ่ายเร็วๆนะ โอเคแล้วก็ต่อนะคะจากเมื่อกี้เห็นไหมว่ามีความอัดอั้นคับแค้นใจหลายอย่างมากนี่คือเงินของบอสเก่าแต่บอสเก่าไม่อยู่เราต้องทำอะไรเราก็ต้องเอามาแจกให้ทีมงาน แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะคะเพราะเงินนี้นะคะเดี๋ยวเอวาจะพาทุกคนไปสวนสนุกไปสวนสยามด้วยกันหมดเลย หนึ่งวันไม่ต้องทำงานไม่ต้องเป็นไรเพราะบอสใหม่ใจดีนะคะเราไม่ให้ทุกคนเครียดให้ทุกคนมีแต่ความสนุกเราจะไปสวนสยามด้วยกันหมดเลยนะคะ ส่วนตอนนี้นะอยากให้ทุกคนไปพักผ่อนไม่ต้องทำงานวันนี้อยากไปเล่นอะไรอยากขับมอเตอร์ไซค์บีบแตรดังทำโกดัง อยากสเปรย์ให้โกดังเละทำอะไรได้หมดเลยนะคะเพราะว่ามันคือบอสใหม่มันคือโลกใหม่แล้วตอนนี้ค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนมากเลยก็ไป enjoy กันได้เลยนะคะวันนี้ไปพักผ่อนให้เต็มที่ค่ะ บอสเก่าไม่ทำอะไรก็ได้ แต่เอวาขอตัวไปสนุกกับทีมงานก่อนนะคะทุกคน แล้วรอดูที่สวนสยาม EP 2ว่าจะสนุกกันแค่ไหน
ช่วงเอวาแชร์ทำปิ๊ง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  ถ้าอยากประสบความสำเร็จเร็วให้ลงมือทำคนเดียวเดี๋ยวนี้ แต่ถ้าอยากประสบความสำเร็จนานและยั่งยืน ให้จับมือกันเดินหลายๆคน ก็ให้มีความสุข I love you big much เจอกันคลิปใหม่นะ